I T Corner.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ IT Corner หลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้รวมถึงนวัตกรรม และความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ กับดิฉันปิยรัตน์มุกดี ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม มหาวิทยาลัยรามคำแหง อาร์ ยู ที วี สำหรับวันนี้มีเรื่องราวอะไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วรู้จักกับเทคโนโลยีบาร์โค้ดไปแล้ว มากันต่อที่เครื่องอ่านบาร์โค้ดค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดหรือ bar code reader นั้น ถือว่าเป็นอุปกรณ์รับข้อมูลที่คิดค้นขึ้น เพื่อนำเข้าข้อมูลที่เป็นรหัสแท่งโดยเฉพาะ โดยก่อนที่จะนำระบบการอ่านรหัสแท่งมาใช้งานใดๆ ต้องกำหนดมาตรฐานของรหัสแท่งที่ใช้ก่อน ซึ่งประกอบด้วยแถบสีดำค่ะ หลักการทำงานของเครื่องอ่านบาร์โค้ดก็คือทำการแปลข้อมูลจากรหัสบาร์โค้ดเป็นสัญญาณดิจิทัลผ่านคอมพิวเตอร์จากนั้นนำสัญญาณดิจิทัลที่ได้มาแปลงเป็นข้อมูลด้วยการถอดรหัสให้เป็นตัวเลข ตัวอักษร หรือสัญลักษณ์ที่ถูกบรรจุอยู่ในข้อมูล โดยการทำงานของเครื่องอ่านบาร์โค้ดจะทำหน้าที่ในการผลิตลำแสง ซึ่งดูดซึมส่วนที่เป็นแท่งดำทึบ และสะท้อนส่วนที่เป็นช่องว่างระหว่างแท่นสัญญาณที่สะท้อนขึ้นจะแปลเป็นตัวเลข ตัวอักษร หรือสัญลักษณ์ โดยตัวถอดรหัสซึ่งอาจติดตั้งไว้ภายในเครื่องอ่านบาร์โค้ดหรือแยกกันกับเครื่องแล้วแต่ความเหมาะสมของลักษณะงาน เครื่องอ่านรหัสแท่งนี้ได้รับความนิยมมาก เพราะสามารถอำนวยความสะดวกในการนำเข้าข้อมูลแทนการนำเข้าข้อมูลผ่านทางคีย์บอร์ด นอกจากนี้ยังสามารถลดความผิดพลาดระหว่างการนำเข้าข้อมูลได้ด้วยเช่นกันค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดจำแนกได้สองกลุ่มใหญ่ คือเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบสัมผัส และเครื่องอ่านบาร์โค้ดไม่สัมผัส และยังสามารถแยกประเภทตามลักษณะการเคลื่อนย้าย โดยแบ่งกลุ่มเป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบเคลื่อนย้ายได้ และเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบยึดติดกับที่ เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบเคลื่อนย้ายได้ ส่วนมากจะมีหน่วยความจำในตัวเอง เพื่อเก็บข้อมูลที่อ่าน หรือบันทึกด้วยปุ่มกด สามารถนำอุปกรณ์ไปใช้งานได้ง่าย โดยสามารถพกพาได้การอ่านแต่ละครั้งจะนำเอาเครื่องอ่านเข้าไปยังตำแหน่งที่สินค้าอยู่ ส่วนมากเครื่องอ่านลักษณะนี้จะมีน้ำหนักเบา ส่วนแบบที่ไม่มีหน่วยความจำในตัวเอง จะทำงานแบบไร้สายเหมือนโทรศัพท์ไร้สายที่ใช้ภายในบ้าน ซึ่งมีข้อจำกัดเรื่องระยะทาง เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบยึดติดกับที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ส่วนมากจะติดตั้งกับด้านข้างหรือตำแหน่งใดๆที่เหมาะสมในแนวทางวิ่งของสายพานลำเลียง เพื่ออ่านรหัสที่ติดกับบรรจุภัณฑ์และเคลื่อนที่ผ่านไปตามระบบสายพานลำเลียง บางครั้งเครื่องอ่านประเภทนี้จะติดตั้งภายในอุปกรณ์ของระบบสายพานลำเลียง เพื่อให้สามารถอ่านได้โดยอัตโนมัติอีกรูปแบบที่เราเห็นกันมากจะฝังอยู่ที่โต๊ะแคชเชียร์ตามห้างสรรพสินค้า โดยแคชเชียร์จะนำสินค้าที่มีบาร์โค้ดมาจ่อหน้าเครื่องอ่านที่ฝังอยู่กับโต๊ะ หรือตั้งไว้ด้านข้าง เครื่องอ่านจะทำการอ่านบาร์โค้ดโดยอัตโนมัติ เมื่อมีวัตถุเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้าตัวเครื่อง เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบสัมผัส เป็นอุปกรณ์ที่เวลาอ่านต้องสัมผัสกับผิวหน้าของรหัสแท่ง แบ่งเป็นสองกลุ่มคือเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบปากกาหรือแวน เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่มีลักษณะเหมือนหัวปากกา โดยมีปลายปากกาเป็นอุปกรณ์สำหรับผลิตลำแสงเพื่ออ่านข้อมูล น้ำหนักเบา พกพาสะดวก มีข้อจำกัดเรื่องคุณภาพฉลากต้องดีมาก เพราะหัวอ่านที่สัมผัสบนรหัสแท่งอาจจะทำให้รหัสลบหรือเสียหายได้ เหมาะสำหรับอ่านบาร์โค้ดบนเอกสารหรือคูปองค่ะเครื่องอ่านบัตร เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่ใช้รหัสแท่งจากบัตรหรือวัสดุอื่น โดยต้องรูดบัตรที่มีบาร์โค้ดนั้นลงในช่องเพื่ออ่านข้อมูล เหมาะสำหรับรูดบัตรที่มีบาร์โค้ด อ่านรหัสบาร์โค้ดจากบัตรประจำตัว เพื่อบันทึกเวลาหรือดูข้อมูลต่างๆ ด้วยตัวเจ้าของบัตรเองค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบไม่สัมผัส เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่มีหลายรูปแบบจากแบบง่ายๆ ที่ลักษณะคล้ายปืนที่เห็นตามร้านขายปลีกจนถึงระบบ Pocket พี ซี สามารถอ่านโดยห่างจากรหัสแท่ง ทำให้ทำงานได้สะดวกรวดเร็ว โดยแบ่งเป็นหลายชนิดดังนี้ เครื่องอ่านแบบ ซี ซี ดี เป็นเครื่องอ่านราคาถูก การทำงานจะอาศัยการสะท้อนของแสงจากรหัสแท่ง และช่องว่างแล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณวิดีโอ เครื่องอ่านแบบนี้ในเวลาอ่านจะไม่มีการเคลื่อนที่ชิ้นส่วน ความแม่นยำจะสูงกว่าแบบเลเซอร์ ใช้พลังงานน้อยอายุการใช้งานของอุปกรณ์ในการสร้างลำแสงจะยาวนานกว่า นอกจากนี้ยังเป็นแบบตัดวงจรไฟฟ้าอัตโนมัติ ในกรณีที่ไม่มีการใช้งานค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบ Linear Imaging เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่ใช้หลักการอ่านโดยวิธีการจับภาพ โดยเลนส์รับภาพเช่นเดียวกับกล้องถ่ายรูป ทำให้ระบบหัวอ่านมีความสามารถในการอ่านในเชิงเรขาคณิตสูงกว่าเครื่องอ่านแบบ ซี ซี ดี สามารถอ่านบาร์โค้ดขนาดเล็กมากๆได้ เนื่องจากใช้การอ่านด้วยตัวเลนส์รับภาพ ทำให้จับภาพได้ระยะไกลขึ้น อ่านได้เร็วถึง หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ สแกนต่อวินาที ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบ Linear Imaging มีความสามารถในการอ่านและความเร็วเหนือกว่าแบบ ซี ซี ดี แต่มีความทนทานเหมือนกัน และการอ่านในระยะไกลได้เทียบเท่ามาตรฐานของเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบเลเซอร์ค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบเลเซอร์ เครื่องอ่านบาร์โค้ดชนิดนี้มีวิธีการทำงานคือ เมื่อกดปุ่มอ่านรหัสจะเกิดลำแสงเลเซอร์ ซึ่งมีกระจกเงาเคลื่อนที่มารับแสง แล้วสะท้อนไปตกกระทบกับรหัส และผ่านเป็นแนวเส้นตรงเพียงครั้งเดียว ลำแสงที่ยิงออกมาจะมีขนาดเล็กด้วยความถี่เดียว ไม่กระจายออกไปนอกเขตที่ต้องการ ทำให้สามารถอ่านรหัสที่มีขนาดเล็กได้ดี เครื่องอ่านแบบเลเซอร์ยังสามารถแบ่งประเภทของการอ่านแบบลักษณะเฉพาะได้อีกค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบเลเซอร์ชนิดหลายเส้น เหมาะสำหรับการอ่านบาร์โค้ดแบบติดตั้งอยู่กับที่ โดยอ่านบาร์โค้ดที่กล่อง ซึ่งมีตำแหน่งบาร์โค้ดไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน โดยทั่วไปเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบนี้จะมีเส้นเลเซอร์ตั้งแต่ สองถึงสิบ เส้น เป็นเส้นเลเซอร์ในแนวขนานกันค่ะ เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบเลเซอร์ชนิดหลายเส้นหลายทิศทาง เป็นแสงเลเซอร์มากกว่า สิบ เส้น อยู่ในแนวขนานกันและตัดกันไปมาเหมือนตะข่าย ทำให้สามารถอ่านบาร์โค้ดได้หลายทิศทางค่ะ และนี่คือเรื่องราวของบาร์โค้ดตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมนะคะ
เริ่มต้นกันไปแล้วนะคะ กับเนื้อหาในช่วงแรกอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ช่วงหน้ามาติดตามสาระน่ารู้ในรายการกันต่อ ตอนนี้พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนค่ะ
I T Corner.
นี่เธอฉันจะไปช้อปปิ้งที่สยามพารากอนแบบว่าอ้าวแบบว่า everything มากเลย What's everything มาเธออ้าว
คุณครับคุณครับ ครับ ถ้าเกิดคุณจะพูดไทยคำอังกฤษคำพูดให้ได้ดีทั้งสองภาษาเลยดีกว่า มาปรึกษาเราสิครับ สถาบันภาษาแห่งมหาวิทยาลัยรามคำแหง เราช่วยคุณได้ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อืม ก็รู้ว่าดูดแล้วตาย ก็ยังจะดูดกันอีก ดูดบุหรี่เท่ากับตาย
พระอาทิตย์ลดความร้อนได้ไหม โลกร้อนหมดแล้ว
ไม่เกี่ยวกับเราซะหน่อย มนุษย์ต่างหากที่ทิ้งขยะ ปล่อยควันพิษ ตัดไม้ทำลายป่า
จะหยุดภาวะโลกร้อนได้ก็อยู่ที่การร่วมมือร่วมใจของมนุษย์ทุกคน
นายออสใช้กล่องโฟม นายอีทห่อข้าวมากิน นายออสสร้างขยะ ต้องคอยเก็บไปทิ้ง ย่อยสลายยาก โลกร้อน นายอีทกิน ล้าง เก็บ นำกลับมาใช้ใหม่ ไม่ต้องเหนื่อย โลกสดใส
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการพบกับเทคโนโลยีล้ำๆ นวัตกรรมของอนาคตก่อนใคร รายการ IT Corner มีข่าว IT ร้อนๆ มาเสิร์ฟถึงหน้าจอโทรทัศน์ของคุณ และอย่าพลาดเมนูเด็ดจากเรานะครับ กับรายการ
I T Corner. I T Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ IT Corner หลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้รวมถึงนวัตกรรม และความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ มาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะ
ช่วงที่ สอง ของรายการวันนี้ยังเป็นการแนะนำการใช้โปรแกรมต่างๆ ที่เกิดจากปัญหาที่ไม่สามารถลบ หรือทำอะไรกับโปรแกรมได้ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ โปรแกรมแรกมีชื่อว่า Best Uninstall Tool ถือว่าเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่น่าใช้สำหรับคนที่มักจะมีปัญหาจากการติดตั้งโปรแกรม หรือชอบลองโปรแกรมใหม่ๆ ซึ่งบางครั้งจะไม่ได้ว่าติดตั้งโปรแกรมอะไรลงไปบ้าง บางครั้งลงไปแล้วลบไม่ได้หรือลบไม่หมด เนื่องจากมีการฝัง Registry บางส่วนเอาไว้ จึงแก้ไขได้ยาก โปรแกรมดังกล่าวนี้มีหน้าที่หลักในการ uninstall และลบโปรแกรมออกแบบหมดจดไม่เหลือทิ้งโฟลเดอร์หรือไฟล์บางส่วนเอาไว้ให้รกค่ะ วิธีการใช้งาน หนึ่ง หน้าโปรแกรมจะแสดงฟังก์ชันสำหรับการ uninstall ขึ้นมา ที่ด้านบนสุดของโปรแกรมจะมีให้เลือกทั้งแบบ uninstall Force uninstall Special uninstall System Manager สอง หากไม่แน่ใจว่าเกิดปัญหาหลังจาก uninstall โปรแกรมออกไปหรือไม่ ก็อาจจะใช้วิธีคลิกเข้าไปที่ System Manager แล้วทำการ Backup Registry ไว้เสียก่อน จากนั้นทำการ uninstall สาม เมื่อเลือกโปรแกรมที่ต้องการ uninstall แล้ว จะมีหน้าต่างรายงานรายละเอียดของโปรแกรมนั้นๆ ว่ามีส่วนใดที่เกี่ยวข้อง หรือติดค้างกับระบบอยู่บ้าง เช่น เวอร์ชันใด วันที่ติดตั้ง โฟลเดอร์ที่ติดตั้ง จากนั้นให้คลิก Next สี่ จากนั้นโปรแกรมจะสแกนสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็น Registry หรือ Drive ที่ติดตั้ง เสร็จแล้วให้คลิก Next ห้า ในขั้นตอนนี้โปรแกรมจะใช้เวลาส่วนหนึ่งในการสแกน และเมื่อสแกนเสร็จแล้ว ก็จะรายงานว่ามีไฟล์ใดบ้างที่เกี่ยวข้อง แล้วคลิก Next โปรแกรมก็จะลบไฟล์และโปรแกรมที่มีปัญหาให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ Your Uninstall เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการลบ Uninstall ได้เป็นอย่างดี ด้วยอินเทอร์เฟซสุดอลังการ มีการแยกย่อยโปรแกรมออกมาให้เห็นได้ชัดเจน ซึ่งนอกจากจะช่วยลบโปรแกรมที่ไม่ต้องการแล้ว ยังมีฟังก์ชันจัดการระบบเพิ่มเข้ามาอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Startup Manager ปรับแต่งในส่วนของการบูตระบบ Disk Cleaner เคลียร์พื้นที่ให้กับ Hard Drive Start Menu กำหนดการวางเมนูโปรแกรม Trash Eraser ลบโปรแกรมขยะและบรรดาคุกกี้ต่างๆ จากการใช้อินเทอร์เน็ต File Shredder ลบไฟล์ที่ไม่ต้องการทิ้งแบบไม่ให้เหลือซาก แล้ว Windows Tool เป็นการเลือกเครื่องมือของ Windows มาใช้จัดการ ดาวน์โหลดโปรแกรมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู อาร์ ซอฟต์แวร์ ดอท คอม ค่ะ วิธีการใช้งาน หนึ่ง เมื่อหน้าต่างโปรแกรมแสดงขึ้นมา จะเห็นว่าในหน้าต่างด้านขวามือจะรายงานบรรดาโปรแกรมต่างๆ ที่ติดตั้งอยู่บนเครื่อง ซึ่งจะค่อนข้างละเอียดพอสมควร ถ้าหากต้องการ uninstall โปรแกรมใด ก็ให้เลือกแล้วคลิก uninstall ที่ด้านซ้ายของหน้าต่างค่ะ สอง หรือหากต้องการใช้วิธี uninstall ด้วยฟีเจอร์พิเศษ ให้เลือกคลิกที่แถบด้านล่างของหน้าต่างโปรแกรม ซึ่งจะมีให้เลือกทั้ง Advanced Uninstall Quick Uninstall Auto Fix และ Empty Gone สาม ให้ทำการเลือกคลิกโปรแกรมเป้าหมายที่มีปัญหาลบไม่ออก ในตารางโปรแกรมที่ตรวจพบด้านขวามือ จากนั้นคลิกปุ่ม Uninstall ที่อยู่ทางซ้ายค่ะ สี่ เมื่อได้โปรแกรมเป็นที่เรียบร้อย ให้เลือกว่าต้องการลบโปรแกรมในแบบใด เลือกตามต้องการในช่องของ Select Uninstall Mode ในกรณีนี้หากต้องการลบไฟล์ และมีการสแกน Registry ด้วย ให้คลิกที่ Normal Mode ค่ะ ห้า จากนั้นโปรแกรมจะเข้าไปตรวจสอบโครงสร้างไฟล์ในการติดตั้ง เพื่อเรียกใช้ตัว Uninstall เดิมของโปรแกรมดังกล่าวออกมาค่ะ หก โปรแกรมจะตรวจสอบบรรดา Registry ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมที่ต้องการลบ หากไม่แน่ใจว่าตัวใดเกี่ยวข้องกับระบบ ก็ให้เอาเครื่องหมายในช่องด้านหน้าออกเสียก่อน จากนั้นคลิก Next เจ็ด เสร็จแล้วโปรแกรมจะ remove โปรแกรมและไฟล์ที่ไม่ต้องการทิ้งทั้งหมด แปด ใช้เวลาสักพัก ระบบก็จะลบโปรแกรมที่มีปัญหาให้เรียบร้อยค่ะ Revo Uninstaller อีกหนึ่งโปรแกรมตัวช่วยสำหรับ Uninstall ซึ่งมีประสิทธิภาพในการทำงานค่อนข้างสูงทีเดียว โดยสามารถ remove โปรแกรมที่ไม่ต้องการแบบถอนรากถอนโคนกันเลยทีเดียว ซึ่งมาพร้อมกับอินเทอร์เฟซที่น่าสนใจไม่น้อย และฟีเจอร์สำหรับใช้ในการจัดระเบียบโปรแกรมอยู่อย่างครบครัน นอกเหนือจากการ uninstall โดยปกติไม่ว่าจะเป็น Auto Run Manager Junk File Cleaner Browser Cleaner Window Cleaner เอ็ม เอส Cleaner และ Evidence Remove รวมถึงระบบ Backup อีกด้วย ดาวน์โหลดไฟล์โปรแกรมจาก ดับเบิลยู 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 ดอท รีโว อันอินสตอลเลอร์โปร ดอท คอม ค่ะ วิธีการใช้งาน หนึ่ง เลือกใช้โปรแกรมที่ต้องการ uninstall ออก ด้วยการคลิกที่ไอคอนหน้าโปรแกรม จากนั้นเลือก uninstall ได้เลยค่ะ สอง แต่ถ้าเป็นโปรแกรมที่ไม่สามารถ uninstall ได้ตามปกติ ก็อาจจะใช้ Force Uninstall ด้วยการคลิกไปที่ Force Uninstall ที่เมนูด้านบนของโปรแกรม จากนั้นเลือกที่ Scanning Mode ค่ะ สาม เสร็จแล้วเลือก Browser ในช่องของ Full Path to Programs File or Folder เพื่อหาตัวโปรแกรมที่ต้องการ uninstall แล้วคลิก Next ค่ะ สี่ แต่ถ้าสั่ง uninstall ปกติ โปรแกรมจะตรวจสอบและสแกน Registry ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมในส่วนต่างๆ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มสแกนด้านล่าง ในขั้นตอนนี้หากเลือกที่ Advanced โปรแกรมจะทำการ uninstall ทั้งหมดในทันทีค่ะ ห้า จากนั้นจะมีหน้าต่างรายงานไฟล์ที่เกี่ยวข้องขึ้นมาทั้งหมด ในจุดนี้สามารถเลือกได้ว่าต้องการเก็บหรือลบไฟล์ใดออกไป หก สุดท้ายจะมีหน้าต่างโปรแกรมรายงานไฟล์ของโปรแกรมในส่วนต่างๆขึ้นมา โดยเลือกลบตามใจชอบค่ะ จากนั้นคลิก Finish เจ็ด แต่อีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าทึ่งก็คือในส่วนของ Hunter Mode ที่เป็นตัวช่วยในการ uninstall ได้ง่ายขึ้น การใช้งานก็แค่เพียงลากไอคอนที่เป็นรูปเป้ายิงปืน ไปยังหน้าต่างโปรแกรมที่ต้องการ จากนั้นคลิกสั่ง uninstall ได้ทันทีค่ะ Cleanup Assistant เป็นโปรแกรมสำหรับ Uninstall พร้อมฟีเจอร์มากมาย สำหรับจัดการดูแลระบบให้เสร็จสรรพ แถมยังใช้งานง่าย ด้วยอินเทอร์เฟซพื้นฐานไม่ซับซ้อน โดยมีตั้งแต่ Disk Cleanup Disk Scanning ด้วยระบบสแกนและค้นหาโฟลเดอร์ขนาดใหญ่หรือโฟลเดอร์ที่ซ้ำกัน หรือจะเป็นโฟลเดอร์ที่ไม่มีไฟล์อยู่ในนั้น Remove โปรแกรม File Shredder และ File Wiper ซึ่งส่วนใหญ่ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่มักจะถูกเรียกใช้งานกันบ่อยๆ ได้ทั้งสิ้น ดาวน์โหลดไฟล์มาติดตั้งจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คลีนอัพแอสซิสแตนต์ ดอท คอม ค่ะ วิธีการใช้งาน หนึ่ง จากหน้าต่างโปรแกรมหากต้องการ Remove โปรแกรม ก็ให้ไปที่ด้านขวาของโปรแกรม ดูในแถบของซอฟต์แวร์ จากนั้นคลิกที่ Remove โปรแกรม สอง จากนั้นโปรแกรมจะตรวจสอบบรรดาโปรแกรมต่างๆ ที่ติดตั้งอยู่ในระบบ โดยจะโชว์เป็น list รายการต่างๆออกมา โดยจะบอกขนาดของโปรแกรมแต่ละตัวด้วยค่ะ สาม จะมีให้เลือกว่าต้องการ Remove โปรแกรมดังกล่าวให้เลือก Remove สี่ โปรแกรมจะใช้เวลาในการสแกนไฟล์แล้วทำการ Remove ค่ะ หก ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของโปรแกรมนี้ก็คือในส่วนของ Trash Cleaner ซึ่งจะเป็นตัวช่วยสำหรับการตรวจดูแลระบบให้ โดยการติดตั้งโปรแกรมเข้าทำความสะอาดในส่วนต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเคลียร์ขยะใน Recycle Bin ลบบรรดาคุกกี้หรือธีมในระบบ Internet Browsing หรือ Cache ธีมไฟล์ใน Windows ก็ตามค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในช่วงที่สอง แต่รายการยังไม่จบค่ะ ช่วงหน้ามาติดตามสาระน่ารู้ในช่วง IT Tip ตอนนี้พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนค่ะ
I T Corner.
เธอ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ก็ฉันอยากคุยกับเธอบ้างอะสนใจกันบ้างได้ปะ
ปมเท่ากับปัญหา เมื่อมีปัญหาก็ต้องแก้ แล้วถ้ามีปัญหาเพิ่มมากขึ้นล่ะ เราก็ต้องแก้ไปทีละปัญหา ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ แค่เราทุกคนตั้งใจ
จิตสำนึกอยู่ที่ไหน ดูเล่นกัน นั่นมักง่ายอีก มีความเกรงใจกันมั้งไหม คุณชอบไหมสายตาแบบนี้ มีจิตสำนึกกันสักนิดเถอะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อืม ก็รู้ว่าดูแล้วตาย ก็ยังจะดูกันอีก ดูดบุหรี่เท่ากับตาย
พระอาทิตย์ลดความร้อนได้ไหม โลกร้อนหมดแล้ว
ไม่เกี่ยวกับเราซะหน่อย มนุษย์ต่างหากที่ทิ้งขยะ ปล่อยควันพิษ ตัดไม้ทำลายป่า
จะหยุดภาวะโลกร้อนได้ก็อยู่ที่การร่วมมือร่วมใจของมนุษย์ทุกคน
นายออสใช้กล่องโฟม นายอีทห่อข้าวมากิน นายออสสร้างขยะ ต้องคอยเก็บไปทิ้ง ย่อยสลายยาก โลกร้อน นายอีทกิน ล้าง เก็บ นำกลับมาใช้ใหม่ ไม่ต้องเหนื่อย โลกสดใส
อ้อยขึ้นบันได อุใช้ลิฟต์ อ้อยลงบันได อุใช้ลิฟต์
หลั่นล้าหลั่นล้า
เวลาผ่านไป อุ อ้อย ออกแรงวันละนิดหุ่นดีนะครับ
หมากฝรั่งทำให้ปากสะอาดก็จริง แต่ถ้าเคี้ยวแล้วมีพฤติกรรมแบบเนี้ยอย่าเคี้ยวเลย
เลิกบุหรี่วันนี้ เริ่มต้นที่ตัวคุณ
มีอะไรดีๆให้ทำกว่านี้เยอะ เข้าใจยัง
IT Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วง IT Tip จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายด้าน IT วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ IT Corner มาทำ E-book ด้วยตัวเองจากเว็บไซต์ issuu ดอท คอม กันค่ะ การทำ E-book มีหลายวิธีด้วยกันค่ะ หลักการทำ E-book ง่ายๆ คือ การปรับเอกสารจากหน้ากระดาษแปลงเป็นไฟล์ดิจิทัล ซึ่งวิธีที่นิยมก็คือการสแกนเอกสารแล้วแปลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ จากนั้นจึงนำมาต่อกันเป็นรูปเล่มค่ะ เว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในการทำ E-book เพื่อแชร์ให้คนอื่นๆได้อ่านด้วยก็คือ issuu ดอท คอม รวมถึงการกำหนดได้ว่าสามารถให้อ่านหรือดาวน์โหลดมาอ่านได้ด้วยเช่นกันค่ะ จุดเด่นของการทำ E-book ด้วยเว็บ issuu คือ คุณสามารถเลือกหนังสือที่อ่านมาจัดเก็บในไลบรารีของตัวเองได้สำหรับการจัดหมวดหมู่ในการอ่านที่ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถอัปโหลดไฟล์ที่เป็น E-book ของคุณที่ได้สร้างขึ้นมา นำมาเก็บไว้บนชั้นหนังสือ โดยเลือกได้ว่าจะเก็บไว้อ่านส่วนตัว หรือจะเป็นแบบเปิดให้ผู้อื่นได้อ่าน และยังสามารถแบ่งปันให้ผู้อื่นด้วยการส่งข้อความไปยังอีเมลเป้าหมาย เพื่อให้เข้ามาอ่าน E-book ของคุณได้อีกด้วย โดยที่ยังเข้ามา edit หรือแก้ไขโปรไฟล์ของหนังสือได้ตลอดเวลาอีกด้วยค่ะ ขั้นตอนในการใช้งาน เพียงลงทะเบียนหรือ Sign in ให้เรียบร้อยค่ะ กรอกข้อมูลต่างๆให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล และชื่อ Account รวมถึงกำหนด password และอีเมล เมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เข้าไปที่เมลที่แจ้งไว้ เพื่อยืนยันตัวตน และเข้าสู่การใช้งาน issuu ค่ะ เข้าสู่ล็อกอินให้ใส่ username และ password ให้เรียบร้อย จากนั้นจึงสามารถเข้าใช้งานในฟังก์ชันต่างๆได้ค่ะ แต่ถ้าจะเอาหนังสือไปไว้ที่ชั้นหนังสือของตัวเอง ก็ต้องทำการจัดเตรียมไฟล์ให้เรียบร้อยเสียก่อน จากนั้นจึงใช้การอัปโหลดขึ้นไปค่ะ สำหรับขั้นตอนการนำหนังสือของตัวเองขึ้นไปวางไว้บนชั้นเว็บ issuu dot com ก็สามารถทำได้โดยให้คลิกไปที่หัวข้อ Upload Document ที่อยู่ด้านบนขวาของหน้าเว็บค่ะ จากนั้นจะมีหน้าต่าง Upload a File ขึ้นมา ซึ่งหากมีไฟล์ข้อมูลของ e-book เก็บไว้อยู่แล้ว ให้คลิกเบราว์เซอร์เพื่อเลือกไฟล์ โดยไฟล์ที่จะนำมาใช้มีข้อจำกัดคือ ขนาดห้ามเกิน หนึ่งร้อย เมกะไบต์ และจำนวนหน้าไม่เกิน ห้าร้อย หน้า แต่ก็เรียกว่าเหลือเฟือแล้วค่ะ เมื่อคลิกที่เบราว์เซอร์จะมีหน้าต่าง Select File to Upload by static dot issuu dot com ปรากฏขึ้น ให้ทำการเลือกไฟล์ที่ต้องการอัปโหลดค่ะ เมื่อเลือกไฟล์ที่ต้องการอัปโหลดได้แล้ว ก็ให้เข้าไปใส่รายละเอียดของ e-book ดังกล่าวได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อหนังสือ บทนำ โปรยเนื้อหา บอกหมวดหมู่ใด หนังสือ นิยาย แมกกาซีน อัลบั้มภาพ หรือหนังสือพิมพ์ รวมถึงการแจ้งไปด้วยว่าเป็นหนังสือแนวไหน ภาษาใด อยู่ในโซนใดของโลก รวมไปถึง keyword ของหนังสือเพื่อการค้นหาที่ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อใส่รายละเอียดต่างๆของหนังสือเป็นที่เรียบร้อย ก็ให้คลิกที่ปุ่มอัปโหลดไฟล์ได้ทันที หลังจากอัปโหลดขึ้นไปแล้วก็ปรากฏหนังสือขึ้นที่ชั้นหนังสือของคุณ จากนี้ก็พร้อมคลิกเพื่อเปิดอ่านได้ทันทีแล้วค่ะ อ่าน E-book ผ่าน Firefox ด้วย EPUB Reader สำหรับผู้ที่ใช้งาน Firefox อยู่แล้วอยากอ่านไฟล์ EPUB E-book ก็สามารถใช้ EPUB Reader ซึ่งเป็นแบบ Firefox Add-on ก็ได้ ด้วยการเข้าไปดาวน์โหลดตัว Add-on ที่เรียกว่า EPUB Reader นำมาติดตั้งได้ตามลิงก์ ซึ่งเมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยก็ทำการติดตั้งเพื่อใช้งานค่ะ วิธีการใช้งานคือเข้าไปเลือกที่เมนู Tool บนแถบเครื่องมือใน Firefox แล้วคลิกที่ EPUB Catalog ค่ะ จากนั้นเลือกไฟล์ EPUB ที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่เก็บไว้ ลากลงมาไว้ที่ EPUB Catalog ได้เลยด้วยวิธี Drag and Drop ค่ะ หรือจะใช้วิธีคลิกที่เครื่องหมายวงกลมหน้าเมนูเพื่อเป็นการเพิ่มหนังสือ อี พับ เข้ามาในรายการค่ะ เสร็จแล้วจะมีเมนู Import ให้คลิกเพิ่มรายการหนังสือ เลือกหนังสือจากรายการ อี พับ ที่ต้องการซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ที่เก็บไว้ เพียงเท่านี้ก็สามารถอ่านหนังสือที่เป็น อี พับ ได้แล้วค่ะ นอกจากนี้หากเข้าไปในเว็บที่มีการดาวน์โหลดหนังสือ หรือจำหน่ายหนังสือที่เป็น อี พับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็จะปรากฏรายชื่อหนังสืออยู่ในลิสต์รายการ เตรียมพร้อมสำหรับอ่านได้เลยค่ะ
ได้รับชมเกี่ยวกับเรื่องราวในช่วง IT Tip กันไปแล้วนะคะ ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ต้องมาติดตามชมกันค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ IT Corner ได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม มหาวิทยาลัยรามคำแหง อาร์ ยู ที วี หรือชมเทปย้อนหลังรายการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ดอท อาร์ ยู ดอท ที วี และแนะนำติชมรายการได้ที่ ไอ ที คอร์เนอร์ แอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I T Corner.